สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เบิงเบิงต้นอ้อยค่ะพี่น้อง ลำใหญ่ น่าภาคภูมิใจค่ะลำนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่อยู่ข้างหลังคมพันนี่ค่ะ น่าจะหนักค่ะ พอคมพันบำรุงเอ่อ เพิ่มปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำตาลเพิ่มน้ำหนักอ้อยค่ะ ลงทุนไปเยอะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ แต่ก็ต้องรอดูผลผลิตว่าจะได้เท่าไหร่ในปีนี้ค่ะ ปลูกอ้อยปีแรก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวสวนอ้อยค่ะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า ประมาณเกือบใกล้เที่ยงแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็จะได้เข้าบ้าน ไปทำกับข้าวเที่ยงให้คุณพ่อคุณแม่ทานค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ